ชุดแรกผมตั้งกล้องทิ้งไว้ท่านผู้ชมเลยไม่ได้กะ เผื่อ ไม่ได้กะเผื่อว่ากิ่งเวลานกมามาจับแล้วเนี่ย กิ่งมันจะโน้มลงนะครับโคตรเสียดาย <laughs> โอ้ย มันไปอยู่มุมจอล่างนะดีครับผมตั้งแนวตั้งไว้นะ ถ้าจะตั้งเป็นสิบหกต่อเก้า หมดสิทธิ์ครับผม มองไม่เห็นเลยเกิดแต่ก็ยังพอครอบได้อยู่นะครับ ครอบได้อีกมุมนึงแต่มันจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ เป็นกระจาบอกลายนะครับท่านผู้ชม สังเกตที่หน้าอกของเขานะครับ หน้าอกของเขาออกลายๆนะครับผม แล้วก็แถบตาหูไว้เนี่ยมันจะออกแบบน้ำตาลน้ำตาลนิดๆนะครับถ้าสังเกตดีๆนะครับหัวก็จะเหลืองเหมือนกัน ก็เรียกว่า ดีกว่ากระจาบทองนะครับผมถึงตัวจะไม่ ไม่งามเหมือนกระจาบทองนะครับ แต่การสานรังของเขาเนี่ยละเอียดมากตัวนี้วางไข่แล้วนะท่านผู้ชม มีลูกอยู่ข้างในด้วยนะครับ แต่ที่น่าดูก็คือเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ รังที่เขารังที่เขากำลังซ่อมไอ้กำลังสร้างรังเนี่ย หาตัวเมียเมื่อกี้ นะครับมีอีกกล้องนึงผมถ่ายตอนตัวเมียมาเลือกข้างในอยู่นะครับผม เลือกทำรังนะครับมองผมอยู่นะครับผมก็ นั่งอยู่โดดๆนี่แหละร้อน <laughs> ไม่มีร่มนะครับมุมนี้ ก็คลองนี้นะครับผม ปกติเนี่ยทั้งกระจาบทองและกระจาบเนี้ย แล้วก็กระจาบธรรมดาที่เราทำรังยาวๆนะครับเต็มเลยนะครับผมพอดีเขา ฝนมาเนี่ยเขาต้องลอกคลองท่านผู้ชมแมคโครจกหมดเลย ต้นไม้เล็กๆนะครับผมเนี่ยไอ้นกกระจาบตัวนี้เยอะหมดวันที่ผมมานะครับ เนี่ยผมก็กะมาถ่ายต้นมะขามเทศที่เป็นร้อยรังนะครับ ตอนนี้เหลือรังเก่าๆอยู่นะครับมีรังใหม่อยู่สองสามรังเองนอกนั้นหายหมดเลย รังสองท่อนสามท่อนนะครับคอนโดนะครับหายหมดนะครับ มันโล่งด้วยนะครับผมสงสัยช่วงตอนที่เขาลอกคลองเนี่ย มีคนมาเก็บหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะ แต่บางทีนกก็จิกทิ้งนะครับผมจิกทิ้งแล้วก็ ย้ายอพยพไปทำที่ แหล่งที่มีอาหารอะไรเงี้ยนะครับ มาหัวฟูเลยท่านผู้ชม โอ้โหเนี่ยถ้าไม่นั่งคุมกล้องนะท่านผู้ชม หลุดเฟรม ภาพแน่นอนนะครับคือไม่ได้อยู่ในกรอบเลนส์เลยนะ อันแรกเสียดายมากครับผมบันทึกทิ้งไปเป็น ครึ่งชั่วโมงได้นะครับ ต้องตัดทิ้งเกือบหมดเลยนะครับผม คือเวลานกมาแล้วกิ่งมันมันโหน่มลงไปเนี่ย มันหลุดเฟรมภาพนะครับ มองผม ดูถ้าไม่สังเกตเนี่ยจะไม่รู้เลยนะว่าเป็นกระจาบอกลายนะท่านผู้ชม เพราะว่า มันจะคล้ายๆกับ กระจาบธรรมดารังยาวๆนะครับ แต่เราต้องสังเกตที่อก แล้วก็สังเกตที่ลักษณะของรังนะครับ ลุงก็บอกมาท่านนั่งทำอะไรนะ บอกถ่ายนกนะครับ อ๋อ นึกว่าถ่ายทำถนน <laughs> มีหลายคนแล้วนะ บอกมาทำถนนเหรอ มาวัดถนนเหรอนะครับ หลายครั้งแล้วนะ แต่ละที่ที่ไปนะครับ ก็ลืมบอกว่าจะมามาทำถนน <laughs> นี่แหละครับ ถ้าใครได้เฝ้านะครับท่านผู้ชม เราจะได้รู้ได้เห็นแบบ คือมันเหมือนใกล้ชิดเลยนะครับ การที่เรามานั่งส่องแล้วก็ เอาตาเนี่ยมองไปที่ช่องมองภาพเนี่ยนะครับ แต่ก็ต้องใจเป็นคนใจรักด้วยนะท่านผู้ชม เพราะว่าบางคนไม่รัก ในการแบบเนี้ยนะครับ แต่ถ้าคนใจรักหรือว่าคนชอบ แบบเนี้ย ผมบอกเลยว่ามันมีความสุขจริงๆนะครับ เวลาเรามานั่งถ่าย สัตว์แมลงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ผม ผมชอบมาตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรว่างั้นเถอะนะครับ ก็พอดีเราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับคลิปวิดีโอด้วยอะไรเงี้ย อันนี้เราก็ชอบอยู่แล้วนะครับผมก็ เลยนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ได้เห็นกันนะครับ รวมทั้งคลิปตีผึ้งผมด้วยนะครับผมก็ไม่ว่ากันอย่าเบื่อกันนะครับผม เพราะว่าการตีผึ้งมันคืออาชีพของผมนะครับ แต่ก็จะสาธิตทุกอย่างนะครับผมก็คือ น้ำผึ้งแท้น้ำผึ้งปลอมเราดูยังไงเราทำยังไงถึงจะรู้อะไรเงี้ยนะครับ บางทีผมก็ทำคลิปทดสอบไว้เยอะแยะเลยนะครับ ใน YouTube ช่อง พานมังกรชื่อเดียวกันเลยก็มีนะครับ แต่ต้องไปค้นดูนะครับผม เพราะช่วงนี้คลิปนกกระจาบเยอะมากเลย ผมเอาไปลงไว้นะครับ